สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาปลูกอ้อยนะคะ อ้อยพันธุ์ของเฮานะคะ ใส่หกล้อใส่อีแตนเนาะ อ่า เอาปุ๋ยขึ้นรถค่ะพี่น้อง <coughs> ไอนะคะ คุณแม่ก็เป็นไอนะคะ พี่น้องลมหนาวมาแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย อ่า นี่เราก็ใส่ปุ๋ยไปด้วย
คนยังมาทันลุกเลยให้จับก้นไว้นะ
นะ นะคะ เขาไถไว้ ดินทรายหลายค่ะแปลงนี้พี่น้อง ดินทรายหลาย อ่า เขาตัดออกไปแล้วเขาก็ไถปลูกต่อเลยนะคะ เอาขี้เห็ดเข้ามาใส่บำรุงดินไปค่ะพี่น้อง คุณพ่อไปแล้วค่ะ ทีมงานครอบครัวนะคะ อ่า ปลูกสายยาวเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาออกงานสวยนะคะ พี่น้องเทิง อ่า ขึ้นโห้ยเสียเห็ด อ่า รดน้ำเห็ดเรียบเรียบเรียบร้อยแล้วค่อยออกมาปลูกอ้อย นะคะ อ่า พาลูกไส้ อ่า ไปซื้อสุดกีฬาอีกนะคะ กางเกงแตกค่ะเมื่อวาน อ่า ชนะหนึ่งศูนย์มาค่ะ แพ้สามศูนย์แต่ว่าก็มาชนะอีกทีมหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ วันจันทร์พอกันใหม่อีกนะคะ กีฬาของเฮา อ่า จังใดก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีในเด้อค่ะ ส่วนน้องหมวยเราก็ยังนอนบ่ลุกบ่ย่อนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ บรรยากาศสวนนะคะ อ่า ไฮ่ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง